การจัดการขยะโรงพยาบาลผาขาว ขยะโรงพยาบาลผาขาว แบ่งเป็น 4 ประเภท ได้แก่ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย และขยะติดเชื้อ ขยะทั่วไปได้แก่ เศษอาหาร เศษกระดาษ เศษไม้ ทิ้งในถุงขยะสีดำ เจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยงานนำไปทิ้งที่จุดพักขยะ มีรถเทศบาลขนส่งนำไปกำจัด ขยะอันตรายได้แก่ ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่ หลอดไฟ ขวดสเปรย์ ปรอท ขวดยาต่างๆ ได้แก่ ยาปฏิชีวนะ ยาต้านไวรัส ยาฮอร์โมน และยาเคมีบำบัด เป็นต้น ทิ้งที่จุดพักขยะอันตรายของแต่ละหน่วยงาน IC Man เป็นผู้เก็บขยะอันตราย เพื่อนำไปรวม ณ จุดพักรวมขยะอันตราย ส่งกำจัดที่ อบจ. เลย ขยะรีไซเคิล ได้แก่ ขวดแก้วทั่วไป ขวดพลาสติก ขวดน้ำเกลือ ขวดแอลกอฮอล์ กล่องหรือเศษกระดาษ กระป๋องกาแฟหรือกระป๋องน้ำอัดลม แก้วน้ำหรือแก้วกาแฟ นำไปใช้ประโยชน์หรือนำไปขายตามนโยบายของโรงพยาบาล ขยะติดเชื้อแบ่งเป็น 2 ประเภท คือ ขยะติดเชื้อไม่มีคม และขยะติดเชื้อมีคม ขยะติดเชื้อไม่มีคม ได้แก่ สำลี ก๊อซ ผ้า วัสดุที่เปื้อนเลือดและสารคัดหลั่ง กระบอกฉีดยาพลาสติกที่ใช้แล้ว ชิ้นเนื้อ กระดูก ถุงมือชนิดใช้แล้วทิ้ง อุจจาระ แพมเพิร์ส ผ้าอนามัยของผู้ป่วย ผ้าปิดปากและจมูก สายยางหรือท่อยางที่ใช้กับผู้ป่วย อุปกรณ์ที่ใช้กับผู้ป่วยล้างไต ถุงพลาสติกที่รองรับสารคัดหลั่ง วัคซีนมีชีวิต ได้แก่ ขวดวัคซีน BCG OPV MMR เป็นต้น ทิ้งในถุงขยะสีแดง จัดเก็บ 2 ส่วน 3 ของถุง จัดเก็บไปที่พักขยะโดย IC Man ขยะติดเชื้อมีคมได้แก่ ใบมีด เข็มฉีดยา เข็มติดสายน้ำเกลือ หลอดแก้ว แผ่นกระจกสไลด์ เครื่องมือแหลมคมที่ใช้กับผู้ป่วย ทิ้งในภาชนะแข็งแรง ทนต่อการแทงทะลุ บรรจุ 3 ส่วน 4 ของภาชนะ ปิดฝาให้สนิทแล้วทิ้งในถังขยะติดเชื้อ เก็บรวบรวมขยะติดเชื้อโดย IC Man ขยะติดเชื้อส่งกำจัดโดย หจก.โชคสุวรรณ กำจัดที่เทศบาลอุดรธานี ค่าขนส่งกิโลกรัมละ 9 บาท 50 สตางค์ จึงขอความร่วมมือทุกท่านทิ้งขยะให้ถูกที่ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาล กรณีเป็นของเหลวติดเชื้อ ทิ้งลงในชักโครก เพื่อเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย ขั้นตอนปฏิบัติสำหรับผู้เก็บขนมูลฝอยติดเชื้อ ได้รับการอบรมการป้องกันและระงับการแพร่เชื้อที่อาจเกิดจากมูลฝอยติดเชื้อ ใส่ PPE ที่ถูกต้อง เก็บขยะติดเชื้อจากโซนสะอาดก่อน และเก็บโซนติดเชื้อเป็นลำดับสุดท้าย เคลื่อนย้ายมูลฝอยติดเชื้อตามตารางการเก็บ และเส้นทางการเคลื่อนย้าย ใช้รถขนส่งปิดมิดชิด ทำความสะอาดง่าย ติดป้ายชัดเจน การทำความสะอาดรถหลังใช้งาน และถอด PPE ที่ถูกต้อง ข้อควรระวังในการขนย้ายขยะติดเชื้อ ควรสวม PPE ทุกครั้งที่ขนย้าย ระวังไม่ควรสัมผัสใกล้ชิดขยะติดเชื้อ ควรมัดปากถุงให้ปิดมิดชิดด้วยเชือกทุกครั้ง ข้อปฏิบัติในการดูแลสุขภาพสำหรับผู้เก็บขนขยะติดเชื้อ ไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะปฏิบัติงาน ไม่รับประทานอาหารระหว่างปฏิบัติงาน สวมอุปกรณ์ป้องกันขณะปฏิบัติงาน แจ้งเจ้าหน้าที่เมื่อได้รับอันตรายจากของมีคม ปฏิบัติตามขั้นตอนการเก็บ ขนมูลฝอยติดเชื้ออย่างถูกวิธี ถอด PPE นำไปทำความสะอาดและเก็บรักษาอย่างถูกวิธี ล้างมือ 7 ขั้นตอนหลังปฏิบัติงาน